สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่รวมเรื่องราวของยนตรกรรมสุดล้ำ รถรุ่นใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีแห่งอนาคตและรีวิวรถที่คุณอยากรู้ก่อนตัดสินใจซื้อสำหรับใครที่ชอบรถชอบความเร็ว หรือแค่อยากอัปเดตเทรนด์ยานยนต์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่ง SUV ที่หลายคนรอคอยนั่นคือ Mazda CX-5 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาในดีไซน์หรูหราสปอร์ตและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่อัดแน่น พร้อมทั้งสมรรถนะที่ดีขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่มาพร้อมความพรีเมียมในทุกมิติ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Mazda CX-5 รุ่นปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ Kodo Design รุ่นล่าสุดของทาง Mazda ที่เน้นเส้นสายอันเรียบง่ายแต่สง่างาม ไฟหน้าแบบ LED ใหม่ทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าออกแบบใหม่พร้อมโลโก้ Mazda แบบเรืองแสงในบางรุ่น ตัวถังมีให้เลือกหลายสีโดยเฉพาะสีเทาเมทัลลิกและสีแดง Soul Red Crystal ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ล้อแม็กขนาด 19 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ พร้อมทั้งเส้นสายตัวถังด้านข้างที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและลื่นไหล ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ รองรับการสั่งงานด้วยเท้าใต้กันชน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอย่างชัดเจน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-5 2026 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมและความประณีตในการออกแบบ แผงแดชบอร์ดถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยและเรียบหรูมากยิ่งขึ้น หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bose ลำโพง 10 จุดให้เสียงกระหึ่มชัดเจนทุกการเดินทาง เบาะหนัง Nappa แท้ในสีทูโทนที่ให้ความหรูหราปรับไฟฟ้า10ทิศทางในฝั่งคนขับพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ ในรุ่นท็อปสุดยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟไฟฟ้า เพิ่มความโปร่งโล่งในห้องโดยสารและเหมาะกับการเดินทางระยะไกล ด้านระบบความปลอดภัยถือว่า Mazda ใส่ใจอย่างมาก โดยในรุ่น 2026 นี้มาพร้อมกับ i-Active ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบแปรผันได้ พร้อมระบบหยุดนิ่งและกล้องรอบคัน 360 องศาให้มุมมองชัดเจนรอบตัวรถ ทางด้านขุมพลัง Mazda CX-5 ปี 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร และ 2.5 ลิตร รวมถึงรุ่นดีเซล Skyactiv E ขนาด 2.2 ลิตร ทั้งหมดมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้น ในบางรุ่นยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ iACTIVE AWD ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือถนนที่ ที่มีสภาพเปียกลื่นหรือขรุขระโดยระบบจะคอยตรวจจับแรงยึดเกาะของแต่ละล้อ และปรับแรงส่งไปยังล้อที่ต้องการโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ Mazda ยังใส่ใจในเรื่องขององค์การขับขี่ที่นุ่มนวล โดยได้พัฒนาเทคโนโลยี G-Vectoring Control Plus ที่ช่วยให้รถเข้าโค้งได้แม่นยำ ลดอาการโคลงของตัวรถและทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายมากขึ้นแม้ในเส้นทางที่คดเคี้ยว ในเรื่องของความคุ้มค่า Mazda CX-5 ปี 2026 จัดว่าให้สเปคมาครบในราคาที่สมเหตุสมผล โดยในไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นราวๆ 1.3 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปราวๆ 1.7 ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีทั้งความหรูความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครัน Mazda CX-5 ปี 2026 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับครอบครัวหรือคนที่รักการเดินทางรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้แทบทุกด้านเลยครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิวจาก MotorMotive หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ